สวัสดีนะครับทุกท่านพบกับผมอีกครั้งทางช่อง Axis Creator นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับเป็นวงจรง่ายๆนะครับ เป็นวงจรเซ็นเซอร์นะครับ เป็นระบบสั่นนะครับ อุปกรณ์ในการทำก็มีไม่มากนะครับ ตัวแรกก็คือจะเป็น IC นะครับผม IC เบอร์ 555 นะครับ เห็นไหมครับ 1 ตัวนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น LED นะครับ ตัวนี้จะเป็น LED ขนาด 3 โวลต์ 1 ตัว ต่อไปก็จะเป็นตัว push switch นะครับ push switch ตัวนี้ก็ใช้ 1 ตัวนะครับ และตัวต่อไปจะเป็นตัว resistor นะครับ ค่า 330 โอห์มนะครับ 1 ตัวนะครับ ก็วงจรนี้เป็นวงจรง่ายๆนะครับสำหรับ ท่านสมาชิกคนไหนที่ชอบงาน Diy นะครับผมวงจรเนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ เอาไปเป็นวงจร เซ็นเซอร์สั่นสะเทือนนะครับ ใช้ในวงจรป้องกันนะครับ เป็นวงจรกันขโมยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราไปดูวิธีการประกอบกันเลยนะครับ อย่าลืมนะครับทุกท่าน ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับคนทำคลิปนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการประกอบกันเลยนะครับ ก็หลังจากประกอบเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ลงแผ่นปริ้นนะครับ เพื่อจะให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับ เห็นการประกอบนะครับแบบง่ายๆนะครับ ถ้าท่านสมาชิกคนไหนก็ประกอบเสร็จแล้วก็สามารถลงกล่องได้นะครับผม อันนี้ผมจะป้อนไฟ DC ขนาด 9 โวลต์เข้าไปในวงจรนะครับ พอมีการสั่นสะเทือนมานะครับ ผม เห็นไหมครับ เป็นวงจรง่ายๆนะครับ ที่เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว push switch ตัวนี้ก็จะเป็นตัว reset นะครับ ครับผม ปึ๊บ อันนี้มีการสั่นนะครับ โอเค เห็นไหมครับ เป็นวงจรง่ายๆนะครับผม ขอบคุณนะครับท่านสมาชิกทุกท่านที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม